D-MAX 2.5 Hi-Lander Gold Series สภาพสวยๆ ชมคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้พามาชมรถปิกอัพสภาพสวยๆ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าตัว DMAX 2.5 Hi-Lander นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Gold Series นะครับ คันนี้สภาพสวยเลยนะครับ ตัวถังสวยมาก สีบางๆเดิมๆเลยนะครับ สภาพเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาให้ชมห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ คันนี้นะฮะ สภาพคันหน้าเดิมๆ กุญแจรีโมทอยู่ครบๆนะครับ คันนี้ภายในสวยมากนะครับ แต่อันดับแรกเราต้องพามาชมห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไง แน่เปิดขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับคอ ISUZU หรือสำหรับสาวก ISUZU ที่ชอบรุ่นนี้นะครับพอเปิดห้องเครื่องมาแบบนี้ยิ้มเลย ยิ้มเลยเพราะว่าอะไรนะครับห้องเครื่องเนี่ยสีคลาสสิกคลาสสิกเดิมๆเนี่ยจะต้องเป็นสีนมๆแบบนี้กันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคันหน้านะครับคันหน้าเดิมเลยนะครับเพจนี่ก็จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมนะครับดีเวตเดิมนะครับเป็นดีเวตสีดำนะครับแล้วก็มี marker ชมพูนี่ที่สำคัญนะครับคันนี้พลาสติกยังอยู่เลยนะครับพลาสติกยังใสๆยังติดอยู่นะครับแล้วก็คันหน้าเดิมมากนะครับน็อตแก้มสวยเลยนะครับไม่มีรอยถอดเลยนะครับผมแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับตะเข็บ เม็ดอาร์คฝากระโปรงอะไรอยู่ครบเลยตะเข็บฝากระโปรงสภาพดีเลยไม่มีจิ้มเลยนะครับสติกเกอร์ standard ต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับคันนี้มาพร้อมกับตัว Gold Series ตัว Gold Series นะครับก็จะเป็นฝาครอบเครื่องสีทองนะครับก็สภาพโอเคเลยนะครับก็ หม้อน้ำนี่ก็ของแท้เลยนะครับเดิมๆฟองน้ำยังอยู่ครบเลยนะครับท่ออากาศท่ออินเตอร์ปลั๊ก air 4ยังไม่แตกนะครับพันสายไฟอย่างที่เรียบร้อยเลยนะครับ ดู แต่ละจุดซับใน อะไรก็สภาพสวยหมดเลยนะครับคันนี้ถือว่าสภาพสวย พอสมควรนะครับสำหรับคนที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับเขาเรียกกันว่าข้าวหลามตัดนะฮะเพราะว่าร่องนี้จะเป็นร่องข้าวหลามตัดนะครับแต่รุ่นนี้จะเป็นตัว Hi-Lander ก็จะได้เป็นลูกโปรเจคเตอร์แล้วนะครับมีไฟตัดหมอกอะไรครบเรียบร้อยเลยนะครับโลโก้ข้างหน้าก็จะเป็นสีทองแบบสไตล์ Gold Series นะครับ ประมาณนี้เลยมาครับเดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนะครับ ก็จะมีกระจกด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ บันไดชายต่างๆ ยังอยู่ดีเลยสติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับบันไดก็บันไดเดิมๆแท้เลยนะครับหัวหางท้ายยังอยู่ครบมาเลยครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะฮะ ตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็จะมีกุญแจรีโมทให้ด้วยนะครับอันนี้เลยนะครับ มือเปิดต่างๆปุ่มต่างๆยังไม่ลอกไม่ถลอกนะมือเปิดตรงนี้เป็นโครเมียมแล้วด้วย นะครับผมมาเดี๋ยวผมเข้าไปข้างในแล้วติดเครื่องให้ดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันว่าสภาพสวยไหมนะครับ ก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงนะครับ โอเคคันนี้ต้องบอกว่าภายในเขาเนี่ยสภาพดีพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าปัดวิทยุช่องแอร์ต่างๆแล้วก็ สวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับไม่มีแตกหักเลยนะครับปกตินี่ก็จะเป็นรอยเยอะกันหมดนะครับช่องแอร์ดีหมดเลยนะครับก็ มีกุญแจทั้งหมด2ลูกนะครับแล้วก็มีคู่มือให้ด้วยนะครับสมุดคู่มือก็อยู่ที่ออฟฟิศเนาะเดี๋ยวผมขึ้นรูปนิ่งให้ละกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น นี่ก็เป็นไมล์แท้นะเข้าศูนย์อีซูซุนะครับหัวเกียร์ยังเป็นหนังเย็บอยู่เลย นะครับหัวเกียร์ยังเป็นหนังเย็บอยู่นะครับไม่ลอกเลยนะครับคอนโซลตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย นะครับ ฝาปิดอะไรต่างๆก็ยังอยู่ดีแต่ที่สำคัญเราอยากจะให้ดูเบาะก่อน นะครับเบาะเนี่ยเป็นแค่ริ้วๆ ไม่ขาดนะฮะถือว่าหาได้ยากนะครับสำหรับ Gold Series ปี 2008 แล้วก็เบาะตรงนี้ยังไม่ขาดนะครับหรือบางคันเนี่ยเขาจะหุ้มเป็นเบาะหนังกันหมดแล้วนะครับแต่ตั้งคลาสสิกคือเบาะเดิมๆเขาจะเป็นเบาะประมาณนี้นะครับไฟเพดานก็อยู่ครบเลยนะครับที่ใส่แว่นไม่หัก ม่านบังแดดโอเค เรียบร้อยนะครับมีกระจกให้เรียบร้อยนะครับ ฝาปิดไม่มีนะครับก็ผ้าหลังคาโอเคสภาพก็พอประมาณนึงนะครับก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีสำหรับรถปี 2008 นะครับที่เบาะแคปอะไรก็มีริ้วไม่มีริ้วรอยนะเบาะอะไรสภาพก็เรียบร้อยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันต่อครับ ส่งทางด้านหลังนะครับก็ตัวถังสภาพเป็นยังไงสวยไหมมาชมเลยครับ แม็กไลเนอร์เดิมนะมีโลโก้ ISUZU อยู่นะครับเม็ดอาร์คซ้าย อยู่ครบ เม็ดอาร์คขวาอยู่ครบ นะครับเม็ดอาร์คขวาอยู่ครบนะครับพื้นปูกระบะสภาพดีเลยกระบะสภาพดี ไม่มีสนิมแล้วก็ไม่มีบุบนะไม่เคยขนหนักนะครับผมโอเค อ่ะ มาดูทางด้านฝาท้ายครับ สติกเกอร์เดิมเลย นะครับ Hi-Lander นะครับ 2.5 DDI iTech นะครับ ABS แล้วก็ EBD นะครับโลโก้เดิมๆอยู่ครบนะครับฝาปิด ฝาเปิดยังไงอยู่สภาพดีนะครับแล้วก็นี่เลยสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะ เบิกไม่มีนะต้องบอกว่าสติกเกอร์อย่างเงี้ยเบิกไม่มีนะครับครบรอบ50 ปีนะครับก็เป็นโลโก้สีทองโลโก้สีทองเนี่ยเบิกได้อยู่แล้วแต่ตรงเนี้ยไม่มีเบิกแน่นอนนะครับแปลว่าคันนี้ฝาท้ายเดิมเลย สีบางๆเลยนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์จาก dealer ต่างๆนะครับ พวกอึ้งงวดไตอะไรพวกเนี้ยนะครับก็แปะอยู่นะครับแปลว่าคันนี้ฝาท้ายเดิมเลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างนะครับก็จะเป็น D-MAX Spec Cab Gold Series นะครับ ก็เดิมๆเหมือนกันเดี๋ยวผมปิดประตูแล้วให้ชมรอบคันกันนะครับ โอเคครับก็มาชมรอบคันกันดีกว่านะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องของคัสซีก็ยังสวยอยู่นะครับเงาวับเลย นะฮะ สีถือว่าสภาพ 95% นะ แทบจะยังไม่มีริ้วรอยนะครับ กันชนนี่ก็ยังอยู่โอเคนะ โลโก้แน่นปักนะครับ หน้ากระจังไม่แตกไม่หักนะครับ ไฟก็ไม่เหลืองไม่หมองหรือว่า น่าเกลียดเลยนะครับ โอเค ถือว่ายังใสนะ เป็นไฟแท้ๆเลยนะครับ เนี่ยกันชน fitment โป่งล้อต่างๆนะครับ ไฟที่กระจกมองข้างโลโก้ Hi-Lander นะครับ แล้วก็ มือเปิดเนี่ยเรียบร้อยนะครับ บันไดก็ของเดิมเลยจากโรงงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ลองขับเจ้าตัว DMAX Gold Series ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าขับแล้วเป็นยังไงไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเจ้าตัว ISUZU D-MAX 2.5 Hi-Lander นะครับ เป็นตัว Gold Series นะ ตอนนี้รถก็ติดเครื่องมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คันนี้ภายในนี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็สะอาดด้วยนะครับ ด้วยเรื่องของปุ่มต่างๆ แล้วก็คอนโซลนะครับ ด้านจับพวงมาลัยหรือหัวเกียร์เนี่ยยังเป็นหนังเย็บอยู่เลยนะครับ แล้วก็คอนโซลเนี่ยค่อนข้างที่จะริ้วรอยเนี่ยน้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้าตัว ISUZU 2.5 Hi-Lander ปี 2008 Gold Series เนี่ยคันนี้ขับเป็นยังไงนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับรถรุ่นนี้ของ D-Max เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบนุ่มนวลนะ ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนิดนึงสำหรับ Isuzu นะครับ คันนี้ขับดีเลยนะครับ เราไปกันนะครับ โอเค เสียงเครื่องก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะสำหรับรถคันนี้ก็โอเค ศูนย์ก็ตรงนะพวงมาลัยตรงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เกียร์ก็กระชับมือพอสมควรนะครับ แอร์ก็เย็นเลยนะครับ อันนี้แอร์เบอร์ 3 แรงนิดนึงนะ เดี๋ยวผมรีหน่อยนะครับ รถก็ขับประมาณนี้เลย ศูนย์ตรง นะครับ ทรงดีนะครับผม แล้วก็อัตราเร่งก็ถือว่าโอเคนะสำหรับเครื่อง 2005 เป็น CC มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบถูกใจสำหรับรถคันนี้นะครับ ดูรูปเพิ่มเติมได้ที่นะครับ หน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ มีรูปประมาณ 20-30 รูปนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีดาวน์เครดิตดีฟรีดาวน์จะได้เต็มนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับ ก็ ไม่ต้องมีเสีย VAT 7% นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับ ตรงนี้รถเยอะนิดนึงไปเดี๋ยวเราไปดูอัตราเร่งกันสักหน่อยนะครับ ไปกันเลย อีซูซุพื้นฐานช่วงล่างเขาออกแนวที่จะนุ่มๆ นิ่งๆ นะครับ ไม่เหมือนโตโยต้านะ feel ประมาณนี้สำหรับคออีซูซุรู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รถคันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ขับดีเลยนะนี่เกียร์4นะ ถนนโล่งแล้ว ปล่อยมือ โอเค นิ่ง นะ เกียร์5นะครับ ก็โอเคเรียบร้อยอยู่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามหน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวย ช่อง YouTube ตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ แล้วก็มีขึ้นเบอร์โทรนะครับ เป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์ Facebook นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับ ผมเป็นคนตอบด้วยตัวเองจบทุกอย่างเลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้ฝากกดติดตามด้วยคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ